จากทางด้านล่างเลยครับ
นี่นะเดี๋ยวจะบอกว่าในรอบต่อไปศิลปินจะมีใครมาบ้างนะครับ
แล้วน้องๆกลุ่มนี้นี่เดี๋ยวเขาจะมาทำครัวกับเราด้วยนี่
ใช่เพราะว่าตอนนี้นี่คือต้องบอกว่าเขาเนี่ยนะกำลังขายอาหารอยู่ขายชุดละ150
ใช่ไหม
บาทนะครับ
นี่พี่แท็บเดินขายด้วยตัวเองเลย
นี่พี่แท็บขายเองเลยนะครับอ่ะ
นะฮะสองตัวนี้เริ่มต้นที่ 1,000 บาท มา
บาทครับ
บาทครั้งที่หนึ่งครับ
1,000 บาทครั้งที่หนึ่งครับ
เพิ่มครั้งละ500นะครับแล้วเดี๋ยวออฟมอบให้ด้วยตัวเอง
อ่ะ ตุ๊กตานะครับที่อยู่ในห้องของอ๊อฟนะครับ
ออฟมีอะไรโฆษณา
รวมไปถึงผ้าพันคอด้วย
มีอะไรโฆษณาช่วยกระตุ้นยอดหน่อยไหมออฟ
ก็จะบอกว่าอันนี้เนี่ย มีตัวเดียวครับ มีตัวเดียวจริงก็คือ อันนี้เนี่ยจะอยู่ในห้องออฟ ทุกวันแล้วก็เอามางานนี้โดยเฉพาะเลยหยิบมาให้เลยครับ
ครับ กับหนุ่มหล่อคนนี้นะครับโอ้โหเสียงดีมาก
เดี๋ยว เมื่อสักครู่ขออภัยทีมงานบอกผิดมาขอเชิญแท็บบนเวทีครับแท็บครับ
ครับทีมต่อไปครับรอบที่3นะครับ
เดี๋ยวก่อนจะบอกทีมต่อไปขอเสียงปรบมือให้แท็บด้วย
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับทุกคนขอบคุณครับ
มารับของนะครับถ่ายรูปร่วมกันแล้วก็หย่อนเงินบริจาคทางด้านขวามือเลยนะครับเชิญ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 
ครับเชิญเลยครับยินดีด้วยทุกท่านนะครับใครที่พลาดในรอบนี้ไปไม่เป็นไรครับรอบหน้าจะมีศิลปินขึ้นมาประมูลของรวมไปถึงทำอาหารอีกด้วยนะครับพี่ตูน
ผมต้องบอกว่าคู่ที่มาทำอาหารคู่นี้เป็นคู่ที่หล่อมากอะ
ครับ
รอบต่อไป
ใครครับ ใครครับ
ยังไม่ได้ประกาศเลย
ใครครับพี่
รอบต่อไป อิดกับทีจะมาทำอาหารให้กินครับ
นะครับและคนที่จะมาประมูลของครับยืนอยู่ข้างๆเวทีหล่ออลังการงานสร้างครับมิวสิก เชิญเลยครับเชิญเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิวสิกครับ
รวมไปถึงเม พี่ตุ้ยด้วย ทางนี้ครับพี่ ทางนี้ครับ
โอ้โหเลยป้าย
ผิดทางครับพี่
แล้ววันนี้เราก็จะมาขายของกันนะฮะถาด
อะไร
อันนี้ฮะถาดเราไม่แพงนะฮะถาดละ 20 บาทเท่านั้น
ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด
ฮะ
ขอเสียงต้อนรับน้องแม็กด้วย
แล้วท่านต่อไปครับผู้หญิงที่สวยที่สุดเลยนะครับบนเวทีนี้คุณเจสัน มาเลยครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตให้กับ2ตัวแทนที่ทำอาหารนะครับ
เชิญอิดกับทีทางด้านซ้ายเลย
ครับ เชิญทำอาหารก่อนเลยครับนะครับส่วนพี่ตุ้ยมานี่เลยประมูลกันเลยท่านแรกเดี๋ยวพี่ตุ้ยจะเป็นคนที่2แต่คนแรกเราขอยกให้กับมิวสิกครับ
อ่า ฮะ มิวสิกครับเน่เน่เอาเด้ วันนี้คุณเอาอะไรมาประมูลแล้ววันนี้
ครับ
อันนี้ต้องเป็นกางเกงแน่ๆเลยเป็นกางเกง
เสื้อครับพี่
เอาเป็นเสื้อฮะ
ส้มตำน้องพี่เนี่ยเห็นไหม
เอาชิ้นแรกก่อนชิ้นแรก
ชิ้นแรกก่อน อันนี้พลาดไว้ก่อน
อันนี้พลาดมาเดี๋ยวผมช่วย
อ่ะ
เสื้อนี้มีคุณค่าทางจิตใจกับคุณยังไงฮะ
ตั้งแต่ใส่มายังไม่ได้ซักเลยฮะ
โอ้จริงๆฮะ
หอมหอม หอมกลิ่นเต่าอยู่
เป็นเสื้อที่ใส่อยู่แล้วถูกไหมฮะ
ไม่คือความจริงแล้วตัวนี้ใส่เล่นมินิคอนเสิร์ตไง
อ๋อ
ใส่เล่นมินิคอนเสิร์ต
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมจริงไหม
จำได้เปล่าจำได้เปล่า
จริงไหม จำได้ไหมแฟนคลับนิวจำได้ไหม
คอนไหนคอนไหนครับ
คอนไหนฮะ
โอ้โห
Continue นั่นเอง
โอเคโอ้โห
นะฮะวันนี้เราได้ Continue กลับมาแล้ว
อ่ะ
คุณเริ่มต้นประมูลที่ราคา
5 บาทเอ้ย 500 บาทนะฮะ 500 บาท 500 บาท
จะบ้า 500 บาทเท่านั้นเรามาร่วมกันทำบุญเพียง500บาท
ครับ
500 บาท
เดี๋ยวเราขอบอกก่อนว่าเราจะให้เป็น2ชิ้นควบคู่ไปเลยแต่ขอเพิ่มเป็น 1,000 บาทครับ
อ๋อ โอเคเอาได้ทั้งเสื้อและ
เพื่อความรวดเร็ว
เดี๋ยวผมจะแปลให้ฟังว่าความจริงก็ชิ้นละ500นั่นแหละ
ใช่แต่ว่าเขาจะให้ทีเดียวเลยครับ
อ๋อทีเดียวเลย
ทีเดียวเลย
คือไม่คือจริงๆแล้วคือต้องบอกว่าเราจะให้คือคนเดียวเท่านั้นแต่ว่าเราเพิ่มมูลค่าเป็น
ประมูลทีเดียว
1,000 บาทก็2
เ
อ๋อ
ชิ้นให้ไปเลยนะครับ
ดี๋ยว คิว
โอเค
เดี๋ยวครับตอนนี้ขอเชิญอิดบนเวทีด้วย
อิดครับอิดอิดอิด
อีกแล้วขอเสียงอีกหน่อย
มาช่วยกันทำมาหากิน
เชิญด้านนี้เลย
ครับเดี๋ยวเชิญอีกทำอาหารด้วยนะครับตอนนี้ของมิวสิกครับเริ่มต้นที่
นะ
1,000 บาท 1,000 บาทมีใครให้เพิ่มเติมไหมครับ 3,000 5,000 โอ้เอาแล้วเอา
5,000 5,000
6 7,000 แล้วเอา
7,000 7,000 9 8,000
8,000 8,000 แล้ว 10,000 ครับ
10,000โอ้ยไวมาก
รวดเร็วเหลือเกิน
12,000 12,000 13,000เอา
12,000 13,000 จะรีบไปไหนกัน
เดี๋ยว
เท่าไหร่
2 บาท
20,000 2
20,000
20,000